ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ 19 ตุลาคม 2564 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการมวยช่อง PPTV 36 นะครับซึ่งจะถ่ายทอด การแข่งขันการชกมวยที่เวทีมวยอตก.3 นะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับในรายการศึกจิตเมืองนนท์ เวลา 11:45 น.ถึง 13:45 น.นะครับก็เป็นรายการที่เพิ่มขึ้นมานะครับนะซึ่งผมเองก็ พากให้กับสมาชิกด้วยนะครับ แล้วก็รายการมวยทุกรายการที่ผมพากให้กับสมาชิกก็จะมีการวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกเพื่อที่จะศึกษาชั้นเชิงมวยก่อนชกให้สมาชิกทราบและก็จะเป็นการชี้ตัวเล่นนะครับนะชี้ตัวเล่น ก่อนชกให้กับสมาชิกทุกคู่รู้ทรงนักมวยทุกคนนะครับเวลามวยชกมวยอะไรนี่ก็สามารถที่จะบอกได้ว่าใครเก่งยกไหนแบบไหนอย่างไรใคร มีหัวจิตหัวใจเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะซึ่งก็ถือว่าการวิเคราะห์มวยของผมก็ได้ผลประโยชน์นะได้ประโยชน์กับสมาชิกกันเป็นอย่างดีนะครับก็ขอขอบคุณกำลังใจที่ มีให้กันเสมอมานะครับนะให้กำลังใจกันทุกวันให้ผมทำงานตรงนี้ให้ออกมาให้ดีที่สุดนะครับช่วงนี้อาจ จะผลการแข่งขันอาจจะค่อนข้างที่จะขลุกขลักไปบ้างเนื่องจากว่านักมวยเพิ่งจะกลับมาชกกันแต่เมื่อไหร่ที่มวยชกกันมีความเสถียรมั่นคงสัก2 เดือน 3 เดือนติดต่อกันนี่อัตราความแม่นยำชี้ตัวเล่นก่อนชกก็จะมีความเสถียรเพิ่มมั่นคงมากขึ้นด้วยนะครับ <coughs> สำหรับท่านที่เข้ามาฟังแล้วคิดว่าได้ประโยชน์และก็หากท่านต้องการที่จะเดินทางสายนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจและก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงให้เรื่อยๆนะครับนะสัปดาห์นี้มวยช่อง3ไม่มีนะครับมวยช่อง3ไม่มีผมก็จะลงในช่องของช่อง YouTube วันศุกร์ซึ่งวันศุกร์นี้ผมจะพากด้วยนะครับในช่อง YouTube วันศุกร์แล้วก็ลง ช่อง PPTV 36ของวันเสาร์เวลา 16 นาฬิกานะครับซึ่งก็พากให้ด้วยนะครับนะแล้วก็ช่องศึกจิตเมืองนนท์ช่อง 7 แล้วก็ต่อด้วยอมรินทร์34 สัปดาห์นี้ก็จะพาก มวยรายการสดๆให้กับสมาชิกฟังกัน 5 ช่องด้วยกันนะครับก็ตามนี้นะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยก็มวยหูเดือนละ 1,000 บาทลายเสียงก็เดือนละ400 บาทนะครับสมัครผ่านไลน์นะครับนะผ่านไลน์ ID Line happyball 2016นะครับซึ่งจะอยู่ที่ผมจะ ระบุไว้ที่คลิปทุกครั้งนะครับนะก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้เมื่อสมัครเป็นสมาชิกผมแล้วก็การันตีว่าจะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดนะครับก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับศึกจิตเมืองนนท์ประจำวันอาทิตย์ที่ 24 ตุลาคม 2564 เวลา 11:45 น.ถ่ายทอดทางช่อง PPTV 36 เป็นต้นไปคู่ที่1มังเจรสบุญมีฤทธิ์พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรสีคิ้วสิทธิ์คุณะมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัด 133 ปอนด์นะครับนะสำหรับทางด้านของมังเจเรก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวได้เปรียบทรงมวยนี่เดินหน้าท้าชนเขาในบูสู้ดุดันยัน 5 ยก แต่ว่ารับอาวุธของคู่ชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมนะครับนะวงนอกนี่ก็ออกอาวุธได้สารพัดนะครับเดินติดตัวตลอดเลย วงในนี่ก็ ประเภทปล้ำนัดฟัดตีไปเรื่อยนะครับนะเข่าในในขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนะก็ดูว่าเหลี่ยมหักอะไรนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายในระยะปฏิตัวก็สมองไม่ได้หัวจิตหัวใจก็ถือว่า 100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของ มังเจเรสบุญมีฤทธิ์ก็ปัจจุบันอายุ 18 ปีสูงถึง 180 เซนติเมตรนะครับนั่นก็คือเป็นมวยที่มีรูปร่างสูงยาวใหญ่แล้วก็เป็นนักชกมวยไทยจากประเทศพม่านะครับนะไม่ได้เป็น นักมวยไทยจากประเทศไทยนะครับนะเป็นเชื้อสายจากประเทศพม่าเพื่อนบ้านเรานี่เองนะครับนะก็เข้ามาชกเวทีเมืองกรุงนี่ก็ประมาณสัก 6 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก 1 ครั้งในยกที่ 3 แล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชก 1 ครั้งในยกที่ 3 ผลงานล่าสุด 4 ไฟต์ล่าสุดที่กำลังร้อนแรงสุดๆนี่ก็คือชนะรวดมาแล้ว 4 ไฟต์ติดต่อกันนะครับ ส่วนทางด้านของคู่ชกเพชรสีคิ้วสุดคุณมะนะครับก็เป็นมวยขวารูปร่างนี่ดูว่าจะเป็นรองเห็นชัดเจนนะทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนเขาในบูสู้ดุดันยัน 5 ยกรับอาวุธของคู่ชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมเช่นกันนะแข้งขวาแม่นซ้ายหน้าออกได้ดีหมัดศอกก็ออกอันตรายถีบได้ทั้งสั้นทั้งวัดจังหวะนอกนี่ผมดูว่าไวกว่าเล็กน้อยนะครับนะเหลี่ยมตัววงนอกก็ดูว่าจะใกล้เคียงกันเดินมวยดุดันแขนแต่ว่าไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของคู่ชกก่อนถึงตัวประกบในก็แต่งตัวไวเด้งสู้ของในก็ถือว่าทำได้ดีนะมีเหลี่ยมหักเททิ้งนี่ก็ถือว่าทำได้เก่งเลยเพียงแต่ว่ารูปร่างนี่อาจจะเล็กนิดนึงนะดูว่าท่าทรหดนี่อาจจะเป็นรองเล็กน้อยครับโดนหนักๆแรงๆก็มีสะดุ้งวูบวาบเรรวนให้เห็นเช่นกัน ก็สมองมวยดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่าดีนะหัวจิตหัวใจก็ถือว่าดีปลายๆก็ดูว่ามั่นคงนะครับข้อมูลทางด้าน เทคนิคของเพชรสีคิ้วสิทธิ์คุณมาปัจจุบันก็อายุ 19 ปีจากโคราชนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วก็ประมาณสัก 5 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก 2 ครั้งก็เป็นการชนะน็อกในยกที่ 4 ทั้ง 2 ครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชก 2 ครั้งเช่นกันนะครับมวยคู่นี้ก็ทางมวยนี่ทางด้านของมังเจเรก็คงจะต้องไปเดินเข้าหาเพราะว่าถอยมวยไม่เป็นนะครับนะเดินเพราะว่าตัวใหญ่เดินเข้าหาเพราะฉะนั้น การลุ้นการเชียร์ก็มวยขึ้นเวทีก็สามารถที่จะ รอเชียร์ไปที่ทางด้านมังเจเรได้เลยนะครับเนื่องจากว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเคยชนะน็อกคู่ชก2ครั้งก็จริงแต่ว่าเป็นการชนะน็อกในยกที่4ทั้ง2ครั้งนั่นหมายความว่า ทางด้านของเพชรสีคิ้วอาจจะเร่งในยกที่4นะครับเพราะฉะนั้นเราเข้ามวยที่ราคาออกนำก่อนนะสำหรับมวยที่จัดระบบปิดนะครับแล้วก็ราคาของเวทีนี้การตัดสินของเวทีนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เอาอะไรแน่นอนไม่ได้ด้วยนะครับนะก็ดูว่าบรรยากาศหน้าเสือนี่ถ้าเกิดว่าล้อมฝั่งไหนแล้วไม่มีเปลี่ยนใจนะครับนะเพราะฉะนั้นเข้ามวยที่ออกนำก่อนนะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ผมเชื่อว่า แสงจะออกจะอะไรก็ประมาณสักยก4นะครับนะเพราะฉะนั้นเราเข้ามังเจเรก่อนได้เปรียบ เมื่อพิจารณาสัดส่วนแล้วผมก็ยังให้ทางด้านของมังเจเรครับที่จะมีโอกาสชนะในนัดนี้อยู่ที่ 60% ชี้ตัวเล่นณวันนี้ก็ยังชอบไปที่ทางด้านของมังเจเรส.บุญมีฤทธิ์นะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพรพิทักษ์สทถนอมศรีบางปูพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเด่นทรงวุฒิสิทธิ์ครูสิทธิ์ดร.ชาญชัยเมื่อคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัด132 ปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับทางด้านฝ่ายแดงพรพิทักษ์สทถนอมศรีบางปูก็เป็นมวยซ้ายนะครับรูปร่างนี่จะสูงยาวใกล้เคียงกันนะทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่จะทำได้ดีกว่าด้วยนะครับนะมีทั้งนอกมีทั้งในอาวุธมวยไทยก็ถือว่าครบเครื่องนะครับนะหมัดศอกก็ดูออกอันตรายถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่จะไวเล็กน้อยนะครับจะไวกว่าเล็กน้อยชกมวยจิกๆคู่ชกนี่ก็จะเข้าถึงตัวยากนิดนึงเดินมวยก็มีอาวุธนำนะเตะต่อยนำปล้ำรัดปฏิกอแขนและแขนแต่ตัวได้สู้กับนายก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวเลยขึ้นคอคู่ชกได้นี่คู่ชกนี่จะแก้ไขลำบากกว่าน่าจะใส่ดันแทงก็ถือว่าแรงลึกนะแล้วก็เป็นมวยที่มีเหลี่ยมนะมีเหลี่ยมมีกระดูกด้วยสมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่า 100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของพรพิทักษ์สทถนอมศรีบางปูก็ปัจจุบันอายุ19 ปีจากขอนแก่นนะ เป็นชกเวทีบางกรุงมาแล้วก็ประมาณสัก35 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก3 ครั้งก็คือเป็นการชนะน็อกในยกที่3ทั้งหมดแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชก5 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่3และยกที่4นะครับเพราะฉะนั้น 1-2 มวยคู่นี้ก็ทางด้านของพรพิทักษ์ก็คงจะไม่มีอะไรนะครับน่าจะไปลุ้นไปเชียร์ไปเร่งกันที่ยกที่3ยกที่4นะครับ ส่วนทางด้านของคู่ชกเด่นทรงวุฒิสิทธิ์ดร.ชาญชัยก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวดูว่าอาจจะได้ลอยด้วยซ้ำนะครับทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในทุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะแข้งขวาแม่นซ้ายหน้าก็ถือออกพอใช้ได้ครับหมัดศอกก็ออกตลอดแล้วก็ถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่จะว่องไวเลยเหลี่ยมหักล้มเททิ้งนี่ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะเป็นมวยที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งแข็งแรงเดินมวยก็มีอาวุธนำครับแต่ต่อยนำปล้ำรัดปฏิกดแขนและแขนแต่งตัวได้สู้กันในก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันนะเหลี่ยมเข่าในมุนบิดกระชากลากตีดีสมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่า 100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเด่นทรงวุฒิสิทธิ์ดร.ชันชัยนี่ ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว30 ครั้งได้นะครับนะเคยชนะน็อกคู่ชก2ครั้งและเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกนี่2ครั้งผมเชื่อว่ามวยคู่นี้ต้องยืนระยะกันครบ5ยกใครที่แข็งแกร่งแข็งแรงกว่าน่าจะมีโอกาสมากกว่านะครับที่จะเป็นผู้ชนะเพราะว่าคู่คีสูสีนะครับแต่เนื่องจากว่าทางด้านฝ่ายแดงครับเป็นมวยซ้าย พรพิทักษ์นี่เป็นมวยซ้ายส่วนทางด้านของเด่นทรงวุฒินี่เป็นมวยขวาผมได้เข้าไปดูไล่ดูคลิปการชก ของเด่นทรงวุฒิเมื่อเจอกับมวยซ้ายก็พบว่าทางด้านของเด่นทรงวุฒินั้นค่อนข้างที่จะแพ้มวยซ้ายด้วยนะครับเวลาเจอกับมวยซ้ายนี่ไม่ค่อยชนะเท่าไหร่นะครับแพ้มากกว่าชนะเมื่อมาเจอพรพิทักษ์ซึ่งซ้ายจ๋าเลยนี่ผมดูว่าทางด้านของเด่นทรงวุฒิก็อาจจะลำบากไม่น้อยนะครับนะแม้ว่ารูปร่างอะไรจะดีกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าแต่ว่าถ้าบางซ้ายไม่อยู่เตะบ่อยๆก็ยุบได้นะครับนะพิจารณาแล้วก็ยังให้ไปที่ทางด้านของพรพิทักษ์สท.สนอมศรีมีสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้อยู่ที่ 60% ชี้ตัวเล่นก่อนชกณเวลานี้ก็ยังชอบไปที่ทางด้านของพรพิทักษ์สท.สนอมศรีนะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงจรวดศึกสิทธิ์คุณมะพบกับทางด้านของตักศิลาช.5 พยัคฆ์มวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัด141 ปอนด์ สำหรับทางด้านของจรวดศึกก็เป็นมวยซ้ายนะครับนะรูปร่างก็ดูว่าสูงยาวใกล้เคียงกันนะทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องเลยนะรุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่จะทำได้ดี มีทั้งนอกมีทั้งในนะแข้งซ้ายนี่จัดเลยครับนะขวาหน้านี่ก็ถือออกได้ดี หมัดต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายชกมวยจุกจิกครับนะลูกถีบลูกแรงนี่จุกจิกคู่ชกนี่จะเข้าถึงตัวยากเลยเตะขาเจาะยางขว้างกระจกอะไรก็ถือว่าอาวุธมวยนี่หนักแรงทุกลูกแล้วก็แม่นยำด้วยนะครับนะ ประกบในนี่ก็กดแขนไม่คู่ชกขึ้นคอนี่เก่งคู่ชกนี่จะขึ้นตัวยากแล้วก็แต่งตัวไวด้วยเด้งเข่าในสู้ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่แรงลึกทั้ง อาวุธมวยนี่หนักแรงทั้งสิ้นมีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตราย ในยะปฏิตัวเข้าสมองมาดีวัจิเวก็ถือว่า 100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของจรวดศึกสิทธิ์คุณมะในปัจจุบันก็อายุ 22 ปีจากโคราชนะครับชกไปที่เมืองกรุงมาแล้วก็ประมาณสัก 40 กว่าครั้งนะครับนะเคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงนั้นถึง 10 ครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่ 2 ยกที่ 3 มากที่สุดแล้วก็เคยแพ้น็อก ให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง 3 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 2 และยกที่ 3 เพราะฉะนั้นทางมวยของจรวดศึกนี่ ขึ้นมานี่ทางมวยในจรวดศึกจะต้องออกนำก่อนเพราะว่าเป็นมวยที่มีสีการชนะน็อกในยกที่ 2 ยกที่ 3 มากที่สุดคาดว่าน่าจะเร่งตั้งแต่ยกที่ 2 เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นเวลา มวยขึ้นเวทีมาก็น่าจะได้เปรียบนะครับถ้าเกิดว่าเข้าไปที่ทางด้านของจรวดศึกก่อนนะครับส่วนทางด้านของคู่ชกตักศิลาจ5พยัคฆ์ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือเลยนะทรงมวยนี่ฝีมือจ๋าเลยครับสำหรับทางด้านของตักศิลานะครับนักเก่าเก่าเกมชกมวยมานานผ่านมวยดีๆมาเยอะนะครับนะฝีมือครบเครื่องลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกเก่งนะมีทั้งนอกมีทั้งใน อาวุธมวยไทยนี่ก็หลากหลายมากมายกว่าทางด้านของฝ่ายแดงด้วยครับนะแข้งขวาแม่นซ้ายหน้านี่ก็ถือว่าจัดจ้านนะหมัดศอกก็ออกได้ดีครับตีได้ทั้งซ้ายทั้งขวาชกมวยจุกจิกอะ จุกจิกไปจุกจิกมาหมุนวนซ้ายขวานี่คู่ชกหลงเหลี่ยมก็เหลี่ยมนอกนี่หักล้มเตะทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเดินมวยก็มีอาวุธนำนะเตะต่อยนำปล้ำรัดปฏิกดแขนและแขนกันด้วยสู้โกในก็ถือว่าทำได้ดีเลยล็อกคอตีเหนียวครับขึ้นคอได้นี่คู่ชกนี่จะแก้ไขยากเลยนะขวางหน้าจะใส่ดันแทงก็แรงเล็กแล้วก็มีลูกหักเหลี่ยมนะเวลาประกบในนี่หักเหลี่ยมคู่ชกล้มกลิ้งล้มหงายได้ตลอดนะครับนะสมองโมดีหัวใจก็ถือว่า100%แต่ว่าสภาพต้องตรงสภาพด้วยแต่ปลายว่าสภาพเป็นแบบไหนอย่างไรช่วงหลังนี่โดนอะไรก็มีสะดุ้งนะครับโดนอะไรก็มีเจ็บแล้วก็โดนต่อยท้องก็แพ้น็อกได้นะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของตักศิลาชอพยัคฆ์ปัจจุบันก็อายุ 27 ปีแล้วนะครับนะจากจังหวัดสกลนครชกไปเทอมเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก 40 ครั้งเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกทั้งหมดนี่ประมาณสัก 4 ครั้งได้นะครับนะเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 3 และยกที่ 4 แล้วก็เคยชนะน็อกคู่ชกในยกที่ 2 ที่ 3 อย่างละ 1 ครั้งก็ทางมวยของตักศิลานี่ก็ดูว่าน่าจะเป็นมวยที่ฝีมือนะเป็นมวยที่ฝีมือ 1 2 3 ก็คงจะใช้ฝีมืออาจจะไปเร่งยก 4 ยกเดียวนะครับส่วนทางด้านของจรวดศึกขึ้นมาก็ยก 2 ก็คงจะใส่ไปด้านจรวดศึกต้องออกนำก่อนนะครับทางมวยแบบนี้นะครับนะผมเองก็พิจารณาในทุกประเด็นแล้วเห็นว่าทางด้านของ จรวดศึกนะครับนะ เวลาที่ชกที่ศึกนี้นี่จรวดศึกนี่จะขยันอาวุธก่อนนะครับมีราคาออกนำก่อนเข้าก่อนออกตัวได้ก่อนแล้วก็ ยังให้ทางด้านของจรวดศึกครับจะมีสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้อยู่ที่ 60% ชี้ตัวเล่นหน้าเวลานี้ก็ยังชอบไปที่ทางด้านของจรวดศึกสิทธิ์ขุนมะนะครับ คู่ที่ 4ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงคะนองศึกกกัมปนาทพบกับทางด้านของชัยสตจ้อยไปด้วยมวยคู่นี้ชกกันพิกัด133 ปอนด์นะครับนะก็เป็นคู่เอกของรายการด้วยนะครับนะคู่เอกของรายการศึกจิตเมืองนนท์ที่เวทีสกอร์3จะอยู่ในคู่ที่4นะครับนะสำหรับทางด้านของคะนองศึกนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับนะรูปร่างก็จะสูงยาวได้ลอยนะทรงมวยฝีมือครบเครื่องครับรุกรับได้เก็บการอาวุธของผู้ชกนี่จะทำได้ดีกว่าด้วยนะครับแต่ว่าชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับนะเป็นมวยที่ประเภทตั้งรับจับทางอยู่ข้างเชือกนี่เก่งเลยนะคู่ชกก็ หลงเหลี่ยมหลงเวหลงทางได้ตลอดเวลาเลยแข้งซ้ายนี่จัดจ้านหนักแรงแม่นยำครับแข้งขวาหน้านี่ก็ถือว่าออกได้ดีนะหมัดต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายมากๆครับนะดุทีบจุกจิกอะนะเข้าถึงตัวยากเหลี่ยมตัววงนอกนี่ก็ดูว่าจะดีกว่าเล็กน้อยนะครับนะเดินมวยก็มีอาวุธนำครับเตะต่อยนำลำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่ตัวนั้นสู้กันในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวขวางหน้ายัดไส้ดันแทงก็ถือว่าเก่งเลยนะเด้งเข่าในสู้ได้ตลอดเช่นกันหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเยี่ยมมีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายในระยะปฏิบัติกับสมองมาดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่า 100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของคะนองศึกกกัมปนาทปัจจุบันก็อายุ 20 ปีจากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วถึง 50 ครั้งได้นะครับนะเคยชนะน็อกคู่ชกใน เวทีเมืองกรุงก็ถึงประมาณ4ครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่3มากที่สุดแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกให้กับใครด้วยนะครับสำหรับทางด้านของคะนองศึกนะครับส่วนทางด้านของคู่ชกชัยสจ.ต้อย8ริ้ว ทางด้านมุมน้ำเงินนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวแต่ว่าเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับนะ รับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ดูว่าจะเป็นรองนิดๆนะครับเนื่องจากว่าตัวเองนั้นเป็นมวยที่ชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับก็ดูว่าอาวุธมวยนี่จะหนักแรงใกล้เคียงกันนะครับนะแข้งขวาแม่นซ้ายหน้าก็ถือว่าออกได้จัดเช่นกันนะสำหรับทางด้านของชัยนะครับนะหมัดศอกก็ออกอันตรายทีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยจังหวะจุกจิกใช้ได้นะครับนะแล้วก็เป็นมวยที่เก่าเก๋าเกมครับชกมานานผ่านมวยดีๆมาเยอะเช่นกันแต่ว่าในเรื่องของเหลี่ยมตัวความไวอะไรต่างๆนี่ผมดูว่าเป็นรองทางด้านของผู้ชกเล็กน้อยเดินมวยก็มีอาวุธนำครับแต่ต่อยนำตำรับมาตีก็แขนและแขนแต่ตัวสู้กันในก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะล็อกเข่าตีวงในนี่ผมดูว่าดีกว่านะครับนะขึ้นคอได้นี่กดลงมานะกดคอลงมาคู่ชกนี่คอหายได้ตลอดเลยนะครับนะลูกยัดไส้ดันแทงลูกหักลูกเหลี่ยมนี่ชัยนี่เก่งเลยนะเพราะว่าปลายๆนี่ถ้าเกิดว่าชัยไม่หมดนี่โอกาสที่จะชนะก็มีสูงเช่นกัน ข้อมูลทางด้านเทคนิคของชัยสจ.ต้อย8ริ้วก็ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วก็ประมาณสัก50ครั้งเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุงนั้น3ครั้งแล้วก็เคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง3ครั้งเช่นกัน ทางมวยของคู่นี้นะครับทางด้านของคะนองศึกก็คงเป็นมวยซ้ายนะครับนะก็คงจะตั้งรับจับทางอยู่ข้างเชือกส่วนทางด้านของชัยสจ.ต้อย8ริ้วต้นๆก็คงจะไม่ออกอาวุธกันเท่าไหร่นะครับนะก็คงจะ ดูเชิงกันไปมานะครับนะวงนอกเป็นของคะนองศึกแล้วก็วงในเป็นของชัยนะครับนะแต่เนื่องจากว่าทางด้านของคะนองศึกเป็นมวยซ้ายผมได้ไล่ดูได้ดูเกมการชกของชัยสจ.ต้อย8ริ้วเมื่อชกกับนักมวยที่ เป็นมวยซ้ายนะครับก็พบว่าทางด้านของชัยสจ.ต้อย8ริ้วไม่แพ้มวยซ้ายนะครับมีเจอกับมวยซ้ายชนะมากกว่าแพ้ด้วยนะครับก็ถือว่าในเรื่องการแพ้มวยซ้ายนั้นตัดไปได้เลยนะครับนะก็มาพิจารณาในเรื่องของเข่าในชัยเป็นต่อแน่นอนนะครับเพราะเป็นมวยเข่าส่วนทางด้านของคะนองศึกนี่ก็เป็นมวยฝีมือนะครับอยู่ที่ว่าทางด้านของชัยจะ เข้าถึงตัวทางด้านของคะนองศึกหรือไม่นะครับนะแต่เมื่อพิจารณาโดย ทุกประเด็นแล้วผมเห็นว่าทางด้านของชัยครับนะชัยสจ.ต้อย8ริ้ว ซึ่งเป็นมวยที่ตั้งใจ ชกนะครับนะตั้งใจชกแล้วก็ วงในนี่ดูว่าจะดีกว่านะครับน่าจะเบียดนะคู่นี้น่าจะเบียดนะทางด้านของชัยน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆด้วยสัดส่วนที่คู่ขี้สูสีนะครับผมให้ชัยจะ มีสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้อยู่ที่ 55% นะครับนะแล้วก็ทางด้านของคะนองศึก อยู่ที่ 45% เนื่องจากว่า มวยคู่นี้นะครับเป็นมวยในเครือเดียวกันก็ว่าได้นะครับนะเราก็ไม่รู้ว่าจะมีแบบไหนอย่างไรหรือไม่แต่ว่าผมวิเคราะห์วิจารณ์มวยด้วยความเป็นธรรมนะครับให้ความเป็นธรรมกับนักมวยแล้วก็หัวคณะทุกคนหัวหน้าคณะทุกคนนะก็เชื่อว่ามวยคู่นี้ก็คงจะชกกันสนุกไม่มีนอกไม่มีใดไม่มีนอกไม่มีในแต่อย่างใดนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าการวิเคราะห์วิจารณ์มวยของผม ทำให้ท่านสามารถเข้ามาได้ความรู้ใหม่ๆนะได้ข้อมูลนำไปต่อสู้ได้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดเลยนะครับนะกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามกดแจ้งเตือนไว้เลยเพราะว่าผมจะลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับถ้าท่านเดินสายนี้นะครับนะคบกับผมไว้การันตีว่าท่านไม่มีผิดหวังนะครับนะองค์ความรู้เรื่องมวยไทยของผมนั้น ก็ถือว่าไม่เป็นสองรองใครในสยามประเทศนี้นะครับนะเก็บข้อมูลเองครับนะข้อมูลทั้งหมดนี้เก็บเอง ตื่นตี 3วิเคราะห์มวยให้กับสมาชิกทุกวันเพราะฉะนั้นองค์ความรู้เรื่องมวยก็พอที่จะนำพาสมาชิกเอาตัวรอดได้ทุกครั้งนะครับนะไม่มีตัวช่วยก็มวยหูเดือนละ 1,000 บาทรายเสียงก็เดือนละ400สมัครผ่าน ID Line happyball2016 ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ